สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนนะคะ มาพบกับคอร์สเรียนออนไลน์ของเรากับคอร์ส Eng หนึ่ง ซี เอ็ม ยู นะคะ ก่อนอื่นเลย teacher ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ teacher ชื่อว่า teacher พิมพ์หรือว่าเรียกง่ายๆว่าพี่พิมพ์ก็ได้เนาะอ่ะก่อนอื่นขอแนะนำคอร์สนี้ก่อนนะคะสำหรับ Eng หนึ่งนะคะ หนังสือที่น้องจะใช้เรียนที่มหาลัยนะคะ ก็คือเล่มนี้เนาะอ่ะแล้วก็ของเราจะมีเอกสารอีกหนึ่งชุดที่ใช้ประกอบการติวให้กับน้องๆนะคะ ก็คือชุดนี้เลยนะคะ ก็คืออันนี้ที่น้องๆได้ไปแล้ว โอเคไหมคะอ่ะทีนี้เนี่ยถามว่าใน Eng หนึ่งเนี่ยเราต้องเรียนอะไรบ้างอ่ะทุกคนมาดูตรงนี้เลยเนาะ นี่ค่ะ ในหนังสือ Eng หนึ่งนะคะ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ สี่ บทด้วยกันนะคะ โดยที่บทที่ หนึ่ง กับบทที่สองเนี่ย หลังจากที่น้องเรียนเสร็จปุ๊บจะเป็นการสอบ midterm เนาะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ จะได้เรียนบทที่ สาม กับบทที่ สี่ แล้วเราจะไปสอบ final โอเคไหมอ่ะ ทีนี้เนี่ยในระหว่างบทที่ สาม กับบทที่ สี่ หรือเอาง่ายๆหลัง midterm นั่นเอง น้องก็จะมีสอบเก็บคะแนนย่อยอีก สอง ส่วนนะคะ ก็คือจะเป็น speaking กับ listening นะคะเนาะทีนี้เนี่ยบอกเลยว่าของเราเนี่ยสอนให้ทุกบทเน้นๆ แล้วก็มีการติวสอบให้ด้วยนะคะ แต่ว่าขอฝากน้องๆนะคะ ไปท่องคำศัพท์จากเอกสารประกอบการติวของเราเนาะตั้งแต่หน้า สี่สิบเอ็ด เป็นต้นไปนะคะ ซึ่งในนั้นเนี่ยจะมีคำศัพท์ที่จำเป็นเอาไว้ใช้ไปสอบนะคะ หรือแม้กระทั่งการอ่าน reading นะคะ ตั้งแต่บทที่ หนึ่ง ถึงบทที่ สี่ รวมถึงมีกริยาสามช่องให้น้องไปท่องกันไว้ก่อนด้วยนะคะ เพราะว่าในบางครั้งเนี่ยเวลาที่น้องสอบเนาะเอาง่ายๆเลยอย่างเช่น part คำศัพท์หรือ part reading ถ้าเกิดว่าน้องแปลได้นะคะ ก็จะทำให้น้องเนี่ยได้คะแนนเพิ่มขึ้น หลังจากที่เราใช้เทคนิคอะไรไปหมดแล้วกับ grammar ก็จะช่วยให้คะแนนตรงนี้เพิ่มขึ้นอีกแล้วเราก็จะผ่านอีกหนึ่งไปด้วยกันนะคะสำหรับใครเนี่ยที่มีคำถามตรงไหนเนี่ยสามารถที่จะทิ้งคำถามไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยเราก็จะมีการไลฟ์สดตอบคำถามให้นักเรียนด้วยนะคะ โอเคไหมอ่าทีนี้เนี่ยพร้อมแล้วเราก็ไปเรียนกันได้เลยค่ะ